วันนี้นะครับก็มานะครับก็มาดูในโรงงานนะครับในพุทธโมกนะครับ นะครับ ก็มา ว่าจะ อ่าพระที่อยู่ในเนี่ยครับ ก็อย่างเช่นว่า ปีหกหนึ่ง
ครับ
ที่ไม่สมบูรณ์หรืออะไรเนี่ยณเวลานี้คือเราทางวัดจะมียังไงครับ
ครับ เรา ทางเราได้หลอมทำลายไปหมดแล้วครับจะไม่มีอีกแล้วครับ
ครับผม ทั้งพิมพ์พิมพ์ทำลายพิมพ์แล้ว
ทุกอย่างครับ
ทุกอย่างแล้ว แล้วก็จะ ที่เหลืออยู่หรืออะไรก็จะ ไม่ไม่ไม่นั่นแล้วก็จะทำให้เป็น นำมาหลอมเป็นองค์พระใหม่
ใช่ครับ
อ๋อ
นำมากลับมารีไซเคิลใหม่
ครับผมแล้วส่วน
อ่า
ส่วนอ่า ประเภทหินลาพิษอะครับหินลาพิษหินไทเกอร์อายครับผม
พวกนี้เรายกเลิกหมดแล้วครับเราจะไม่มีการทำขึ้นมาแล้ว
อ่า ครับทางวัดไม่มีหลวงพ่อก็ไม่ไม่มีแล้วหลวงพ่อไม่มีดำริแล้วครับ
ไม่มีแล้วครับ อ่า ครับ
ต่อไปเราจะทำแบบแต่รวมแร่อย่างเดียวใช่ไหมครับ
รวมแร่ทองทิพย์
ครับผม
อ่าอาจจะมีทองแดงบ้าง
ครับ
เนื้อเงินบ้างใช่ไหมครับแล้วแต่หลวงพ่อท่านจะสั่งมา
ครับ ครับ
ท่านอยากได้อะไรผมก็จะทำให้อ่า
แต่ส่วนมากก็เราเราเราก็จะยืนในในเป็นเป็นของเนื้อทองทิพย์ของทองทิพย์นี่ก็เรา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 หล่อทั้งปีอยู่แล้ว
ทองทิพย์ ใช่ครับทองแต่เราจะมาเน้นอย่าง เอ่อรวมแร่เรามากกว่า
ครับ
เพราะว่าทองทิพย์เนี่ยท่านจะทำไว้ส่วนใหญ่เป็นการแจก
ครับ
ครับ
หลวงพ่อบอกว่าแจกสามส่วนขายหนึ่งส่วน
อ่านั่นนะครับ
ครับโอ้ครับผมก็
อ่า ถ้าเราจะเอารวมแร่ไปแจกหมด ต้นทุนเรามันสูงกว่าใช่ไหม
ครับ
อ่า
ก็เลยคือรวมแรกเราเป็นเอกลักษณ์ของเราให้ไปให้คนบูชานะครับผม ส่วน
ใช่ครับ
ส่วนที่จะเป็นอ่าเป็นทองทิพย์ก็ไว้แจกนะครับตามตามนั่นตามที่หลวงพ่อท่าน
ใช่ครับ จำหน่ายบ้างแจกบ้างก็อย่างสามสามหนึ่งนะ
จำไหนบ้างแต่ว่า ครับผมก็
ครับ
สามนี่นะครับผมนี่คือกระหลอมหลอมนะครับหลอมหลอม อ๋อนี่ก็ โอ้นะครับพอหลอมจากนี้แล้วเราเราจะเป็นแท่งแบบนี้ใช่ไหมครับ
ตอนนี้ผมจะหลอมให้เป็นแท่งก่อนเพื่อเอาไว้ใช้กับรวมแร่รวมแร่เรา
อ๋อ ครับ นี่คือหลอมเป็นแท่งตรงนี้แบบนี้ลักษณะจะออกมาเป็นแบบ
เนี่ยเดี๋ยวผมเทให้เห็นเลย
ครับ
ดูให้เห็นเห็นเลย
ครับ
อาขาจิตเท เดี๋ยวเทให้เห็นเห็น
เอกลักษณ์ของวัดเรานี่ทำออกมาไม่เหมือนใครเขานะครับ
ไม่เหมือน
พระรวมนั้นครับผมแล้วก็มวลสารก็ไม่เหมือนใครหลวงพ่อหามาแล้วเจ็ดประเทศได้ข่าวมายี่สิบกว่าชนิดแต่ว่าอาจจะมากกว่านั้นใช่ไหมครับ มวลสารนะครับ
ก็ผมก็ใส่ไปเยอะนะครับหลายชนิดมากเลย
ครับผม
ครับ
คือ
แม้แต่เอาหินเอาอะไรมาหลอมก็ยังเคยครับ
อ๋อคือเป็นเป็นเป็นที่ว่าเราเราเอามาครับผม
อ่า
มวลสารนี่คือว่ามีพุทธคุณในในตัวเองอยู่แล้ว
ครับก็เอามาผสมกันนะครับ
ครับ ก็เลยมาผสมกันแล้วก็จะเราเรามาทำ มาทำเป็นเอกลักษณ์ในแบบฉบับของเรานะครับผม ก็ ถือว่าเป็นพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับท่าน มีสติปัญญานะครับการผสมมวลสารนะครับก็ได้ช่างผู้ชำนาญนะครับแล้วก็
ไหนตาเจก็ให้เขาดูหน่อยเดแล้วสีด้วยอ่ะ
นะครับ นะครับมาดูการเทนะครับ ข้อมูลตัวนี้จะเป็นอ่าเป็นพุทธบูชาเผยแพร่ใน ในในในอ่าเป็นประโยชน์ภายภาคหน้าของ ทางคนผู้ที่ดูต่อไปนะครับไม่ต้องเถียงกันไม่ต้องอะไรกันแล้วนะครับ
ครับผม
จำนวนนี้ชัดเจนหมดทุกอย่าง
ทุกอย่างครับทำตามท่านสั่งมาเลยว่า
ครับผมก็ ครับผม
เท่าไหร่ก็เท่านั้น
ครับแล้วก็จำนวนก็จะส่งไปทางไลน์ของของพัฒนาศิลป์
ครับ
แล้วก็มาจะเป็นทำเนียบเป็นอ่า วัตถุมงคลในจำนวนทุกทุกอย่างทุกรุ่นนะครับ
จะมาดูได้ครับผมจะลงสมุด จดไว้หมด
ครับผม ครับก็ มีป้าส่งให้นะครับก็เลยจะมาต้องมามานั่นกันนะครับเพราะว่าบางคนเขากลัว
เอาใส่อีกแผ่นหนึ่งเนี่ย มันสูงกระเด็นนะ ใส่ได้ตอนนี้ใส่อีกแผ่น อันเนี้ยเป็นทอง ที่เราทำมาบริสุทธิ์ดี
ครับ
ถ้าเราไปซื้อตามร้านขายของเก่า
ครับ
มันจะไม่ดีมันมีทั้งก๊อกน้ำก๊อกน้ำตูด
อ๋อ
ของมัน ไม่ไม่ดีอ่ะสำหรับ ต่ำๆนะ
ครับตัวที่ผสมตัวที่ประ ผสมเชื่อมกับอ่ารวมแร่ของเราเนี่ยมันเกรดต่ำเราต้องใช้ตัวประสานนี้เพื่อให้
อ่า บริสุทธิ์หน่อยองค์พระบริสุทธิ์
มวลสารบริสุทธิ์นะครับ ครับผม อ่าก็เดี๋ยวมานะครับโอเค
ผมไปหล่อที่อินเดียเนี่ย
อ๋อ
จะไม่ใช้อะไรเลยนอกจาก ซิงค์กับทองแดงล้วนๆมาถลุงมาเป็นก้อนๆเลย
ครับ ครับ
ไม่มีก๊อกน้ำ ไม่มีนะไอ้ที่ล้างตูดไม่มีสิ่งสกปรกไม่มีฝาท่อไม่มีอะไรเลย
ส่วนมากที่เขาเทเทกันเขาก็จะเอาพวกนี้ไปเทใช่ไหมที่
ใช่ครับ
ที่อ๋อคือนี่คือเราเรานี่เป็นข้อมูลลับนะครับเป็นข้อมูล เขาก็เรียกความลับ
มีไม่ไม่มีคนเข้าใจอะครับว่าคุณไปซื้อโลหะแบบนั้นมาแล้วมาหลอมอะ มันผ่านอะไรมาบ้าง
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
อย่างโถส้วม
ครับ
ก๊อกน้ำ
ครับ
มันมันใช้อะไรอ่ะมันใช้กับของต่ำๆอ่ะ
ครับเรามาทำองค์พระใช่ครับ
ใช่ไหมเรามาพระองค์พระเนี่ยมันสูง
ครับ
เราเลยไม่เน้นเราจะเน้นเป็นทองแท่งมากกว่า
อ๋อเป็นที่บริสุทธิ์มาแล้ว
ครับ
อ๋อเพราะว่าไอ้
ถึงมันถึงมันจะใช้ผ่านการใช้งานมามันใช้ของสูง ผมมันใช้ไฟฟ้า
ไม่ใช่ว่า อ๋อไฟฟ้าอ่าเนี่ยไฟฟ้า
อ่า เนี่ย
ครับ
ครับ
ก็เพราะว่านี่คือเป็นความลับสวรรค์ไม่ค่อยมีใครรู้ในการเกี่ยวกับ
ไม่มีคนคิดไม่ค่อยมีคนคิด
ต้องรอ ครับผมครับแต่ว่าก็มีมีคนมาทำเอาเอาของต่ำมาหล่อก็มีแต่เราไม่พูดถึง
เราไม่พูดถึง
แต่ก็มีมามี
แล้วส่วนส่วนใหญ่เขาจะทำกันแบบนั้น
อ่าครับผมแต่ว่าของของเรานี่คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่า
แต่อย่างเราจะไปซื้อตามร้านค้าเราจะต้องไปคัดเลย
ครับ
เราต้องไปเลือกมาว่าอันนี้ไม่เอาอันนี้เอา
ครับ
ครับ
คือหมายถึงว่าเราพิจารณามาแล้วต้องเป็นของสูงเท่านั้นอ่าเหมาะ
อ่า ครับ
คัดคัดสรร material มาที่เป็นตัวประสานของรวมแร่ของเรา
ใช่ครับ
นะครับ เทเลยทีนี้นะครับเกลี่ยแล้วครับก็รอเดี๋ยวรอดูนะครับเทออกมา เทแล้วนะครับ เพราะหลวงพ่อเทนำเลิกเราไปแล้วเราก็มาทำต่อนะครับอันนี้คือได้รับอนุญาตนะครับเป็นเผยแพร่นะครับเป็นพุทธบูชานะครับ ให้ นะครับ เพราะบางสิ่งบางอย่างที่ว่าเราทำไมมีโรงหล่อในในวัดเพราะว่าเราก็ปิดต้องปิดสูตรไว้นะครับ
ใช่ครับ
ครับ เป็นเอกลักษณ์ของอ่าพระรวมแรกของเรานะครับใช่ไหมครับอันนี้คือ
ใช่ครับ
อ๋อครับผม
อ่า
มันเท คือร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 อประมาณสัก
ก็เราจะพอเฉพาะไว้ใช้อ่ะใช้กับรวมแร่
ครับ
แล้วก็ใช้กับทองทิพย์เรา
ครับครับอ๋อนี่เป็นตัวประสานตัวประสานตัวเชื่อม
ใช่ครับ
อ๋อ ครับเกล็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ
เขียว แดง ไหนดูที่ลูก เนาะ โอเคอยู่อ่ะ โอเคอยู่เดี๋ยวขัดมันจะเงา
อ๋อ